นี่ก่อนจะเข้าไปด้านในนะคะ ดูด้านนอกก่อนค่ะเพื่อนจ๋า เพิ่งเสร็จนะคะ ใหม่กิ๊กเตะตาแม่ก้อยมากเลย ก้อยพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบ้านสวยราคาถูกชั้นเดียวค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบ้านสวยนะคะ ราคาถูกค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านของน้องนุ้ยนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่ก้อยนะคะ เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่ระเบียงหน้าบ้านนะคะ สามขั้นนะคะ ที่นั่งน่ารักมากเลยอ่ะ อืม ข้างหน้าก็จะมีกันสาดกันแดดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยมาถ่ายตอนนี้ <laughs> เย็นแล้วนะคะเพื่อนจ๋า นี่ฝ้านะคะ ข้างหน้าก็จะนี่เป็นงานกระจก เพื่อนเห็นไม่ถนัดเนาะ ต้องมาถ่ายมุมนี้ นะคะ นี่มุมนี้จะถนัดหน่อย สวยมากเลย
เราไปชม
ข้างในนะคะ นี่ อาจจะย้อนแสงหน่อย โอ้ ข้างในน่ารักมากเลยอ่ะ อ่า อืม นี่กระเบื้องนะคะ สีกระเบื้องนะคะ อ่า สวยมาก ทีวีจอใหญ่มาก นี่ค่ะ ข้างใน นี่เป็นกระจก เป็นผ้าม่านอย่างนี้นะคะ ค่ะ สวยมากเลย นี่ นี่ นี่ค่ะ ก็จะมี มีกี่ห้องนะคะ สอง สองห้องนอนนะคะ เราเพิ่งขึ้นบ้านไปวันไหนนะคะเนี่ย วันที่แปดนะคะ เดี๋ยว แล้วก็เปิดไฟ อืม งานไฟนะคะ นี่ไฟ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เขาเดินสายไฟ อืม แบบนี้ อ่า มีแอร์เรียบร้อยเลย นี่ค่ะ กระเบื้องสวยมากๆเลยค่ะเนี่ย นี่เป็นโทนสีฟ้านะคะเนาะ อืม ออกนะคะ ประตูอีกห้องนึงค่ะ ห้องนี้ก็สวยเหมือนกัน ก็จะเป็นโทนสีฟ้า เดี๋ยวแม่ก้อยเปิดไฟให้เพื่อนๆดูก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นห้องเด็กใช่ไหมคะ มีตู้เสื้อผ้าเด็กเรียบร้อยเลย สวยมากเลย นี่ขอบหน้าต่าง โอ้บานใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย โอ้ บานใหญ่มาก เกือบเมตร เกือบ ความสูงของหน้าต่างเกือบเมตรยี่สิบเลยค่ะเพื่อนจ๋า อืม นี่กระเบื้องพื้นนะคะ ก็เก็บงานดี ตีกรอบตีขอบเรียบร้อยเลย สวย จะเป็น ห้องรับแขกนะคะ ห้องกลางนะคะเพื่อนจ๋า มีโซฟาเล็กอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ให้เพื่อนดูด้านหน้า อืม เดินไปดู ส่วนของห้องครัวนะคะ อืม สวยมากเลยเล็กๆกำลังพอดีเลย แล้วก็เปิดไฟก่อน สีฟ้าทั้งหลังเลย เป็นบ้านของน้องนุ้ยนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่ก้อยนะคะ เลยมีโอกาส พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ซิงค์ ที่ล้างจาน ก็โอเค สำหรับครัวเล็กๆนะคะ ดูอีกด้านหนึ่งให้เพื่อนๆดู นี่กระเบื้อง อืมทั้งห้องเลย อ่า นี่เป็นห้องน้ำนะคะ อ่ะ ดู ข้างนอกก่อน โอ้ ถือว่าสูงโอเคค่ะ เพราะแม่ก้อยเป็นคนสูงนะ ถือว่ากว้างขวางมากเลย มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็เสร็จแล้ว นี่กระเบื้อง อืม สวยสวยค่ะ อันนี้ นี่บล็อกแก้ว บล็อกแก้ว อ่า ด้านนี้เป็นที่ไล่ลมแบบนี้ นี่ห้องอาบน้ำนะคะเนาะ ห้องเดียวก็กั้น เป็นสองฝั่งแบบนี้เลย โอเคค่ะ อืม ซิงค์ล้างหน้านะคะ ล้างหน้าแปรงฟัน โอเคนะคะเนี่ย แม่ก้อยชอบห้องน้ำสวยค่ะ กว้างดี ไม่แคบนะคะ ก็จะเป็นประตูไปข้างหลังนะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยพาไปดูรอบๆบ้านนะคะ นี่กี่เดือนแล้วนะคะเนี่ย
เอ่อ
ประมาณ
เริ่มตั้งแต่ สิบเก้า มกราเสร็จวันที่
โอ้
เก้า มีนา
เก้ามกรา มกรากุมภามีนา โอ้ สามเดือน สามเดือนนิดๆนะคะเนาะ ค่ะ เขาคิดค่าช่างเราเท่าไหร่นะคะ
มันมันแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกเราเหมาแสนหนึ่งแสนหกหมื่นนี่คือเหมาเทคานตั้งเสาแล้วก็มุงหลังคา
อ๋อ
นี่ให้ช่างเขาเหมาทั้งค่าของค่าแรง
อ๋อ
แล้วก็มาช่วงที่สองนี่ก็คือ ก่อ
อ่า
ก่อสีปูกระเบื้องอะไรทั้งหมดอ่ะ อันนี้ค่ะเขาคิดแต่ค่าแรงอ่ะหกหมื่นห้าแล้ว
ค่ะ อ่า อ่า
ค่าของเราออกเอง
อ่า
จ้ะพอรวมๆกันทั้งหมดแล้วก็ประมาณสี่แสนพอดี สี่แสนนี่รวมมิเตอร์น้ำกับไฟด้วย
ค่าขอมิเตอร์ขอไฟนี่ก็แพงเนาะ
มิเตอร์สี่พันหก
สี่พันเนาะ
จากค่าน้ำก็ประมาณกับสี่พันแล้วก็อุปกรณ์ไฟมา
ค่ะ ค่ะ อืมก็เป็นงานด้านหลังนะคะ นี่ขอบชาย เพื่อนๆเห็นถนัดไหม อ่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆดูนะคะรอบๆบ้านจ้ารอบๆบ้านก็จะเป็นบ้านสวนนะคะเพื่อนจ๋า นี่ ให้ดูบรรยากาศ นี่แม่ก้อยพามาดูด้านข้างนะคะ อ่าน้องคิวเดินไปเลยค่ะ น้องคิวมา น้องคิวมาเป็นเพื่อนคุณแม่ด้วย อ่าน้องคิวสวัสดีค่ะเพื่อนๆหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าเดินไปเลยค่ะลูก อ๋อนี่ที่วางแอร์นะคะเพื่อนจ๋า อืม อ๋อเรียบร้อยมากเลยเก็บงานแอร์สวยค่ะนี่ฝาด้านข้างค่ะเพื่อนจ๋า อ๋อ เดินออกมานะคะนี่มุมนี้ค่ะเพื่อนจ๋า อ้าว นี่ อ่านี่คือด้านหน้าเลยค่ะเพื่อนจ๋านี่ที่เรา เดินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นบ้านบ้านหลักก็จะเป็นบ้านบ้านหลังใหญ่นะคะจะเป็นฝั่งทางนู้นนะคะจะเป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะคะนี่ก็แบ่ง เป็นอีกหลังนึงนะคะให้ลูกสาวเขาทำยกอีกหลังนึงจ้า น่ารักมากเลย <laughs> มีม้าหินอ่อนหน้าบ้านพร้อมนะคะ นี่อ่าเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ลูกเจ้าของบ้านนะคะลูกแม่ก้อยนะคะ อ่า อ่าก็ยกพระภูมิแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ดูมุมนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่มาด้านหน้าแล้ว แม่ก้อยชอบตรงส่วนที่นั่งหน้าบ้านมากเลย อืมสบายๆเวลาญาติญาติพี่น้องมานะคะ ครบเลยนั่งได้ยาวเลย นี่ค่ะโทนสีก็จะอยู่เป็นโทนเทา เทาอ่อนเทาแก่นะคะ คุณปู่นะคะคุณปู่เจ้าของบ้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณปู่ ไปนามาเหรอคะ โอ้มาจากนานะคะบรรยากาศนี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะเพื่อนจ๋ายามเย็นค่ะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืม อย่าลืมอะไรคะน้องจิ๋ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ